สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนี แน่นอนวันนี้เราจะมาดวลเดือดสายต่อสู้ ระหว่างโกเค็ตสึ UR และซุยริว UR ผู้ที่มีความสามารถกระดูกหักทั้งคู่ มาดูกันว่าใครเก่งกว่ากัน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man แล้วก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest เนี่ยครับแน่นอนน้องๆสงสัยกันมามากเลยนะว่าตอนเนี้ยสายต่อสู้เนี่ยครับตัวไหนคือโนหนึ่งนะระหว่างโกเค็ตสึ UR กับซุยริว UR นะผู้ที่มีความสามารถกระดูกแตกทั้งคู่เนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาทำการ test เนี่ยแบบ1ต่อ1แล้วก็แบบทีมเนี่ยว่าใครโหดกว่ากันเนี่ยแต่ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 70,000 ก็จะ1ล้านแล้วเนี่ยแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าให้แม่เลิกเกมอื่นๆอีกมากมายเนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้เนี่ยส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เนี่ยเรื่องมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกคอคุณคะมาครับเราก็อยู่กับ ID 5 พยักนี่เพราะว่า ID นี้มีโกไคสึ UR เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไป test กับซุยริว UR กันนะว่า1ต่อ1แล้วแบบทีมใครเก่งกว่ากันไป มาปึ๊บผมจะไหวหรือเปล่ามาดูกันนี่ครับมา ปึ๊บโอเคซุยริวกับโกเค็ตสึเนี่ยฝั่งผมก็เป็นโกเค็ตสึเนี่ยฝั่งน้องว่านก็เป็นซุยริวเนี่ยครับอ่ะฝั่งผมเปิดก่อนนะมาทลายพระสุดท้ายไปหนึ่งทีนะโบ๊ะเข้าไปหูแรงจัดเนี่ยครับ116 ล้านนะฝั่งซุยริวติดโล่ไปแล้วนะแต่ซุยริวมีข้อได้เปรียบเหมือนกันเนี่ยก็คือมีไม่ย่อท้อเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ไล่ ulti เองด้วยตัวเองได้เนี่ยนี่คือความโกงของเขาเนี่ยแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยมาไล่หวดเนี่ยฟูฟ้าฟูฟ้าเข้าไปนะเดี๋ยวขออนุญาตปิด ulti กันมันก็เหินนภาจากซุยริวนะครับต่อยสวนกลับมาเหมือนกันเนี่ยโบ๊ะเข้ามานะโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องนะแต่ว่าโล่ผมยังไม่จางนะครับแต่ว่าโอเคสึผมพาสองเนี่ยก็เลยยื้ออีกาได้นะครับซุยริวก็เลยหักเหไปทางเลนหลังมากกว่านะส่วนตัวหน้าผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยโดนแต่ว่าผมติดโล่เนี่ยมาดูว่าผมจะยื้อได้หรือเปล่าแล้วผมจะปิดซุยริวได้ไหมนะแต่พอซุยริวยิ่งแบบว่าไล่ต่อยนะเม็ดมันก็เพิ่มนะมาดูว่าใครเถื่อนกว่ากันเนี่ยแล้วก็พี่ปลาหมึกกับพี่นกก็ไล่หัวเข้าไปที่ซุยริวนะปลาหมึกเข้าไปตบหนึ่งทีนะซุยริวต้านทานได้นะสนามนักบิดทำงานนะจังหวะนี้นะแล้วก็พี่นกนะ ulti ไปหนึ่งทีนะใส่ซุยริวเนี่ยแล้วก็ได้ลามาทลายพระสุดท้ายอีกหนึ่งทีโบ้เข้าไปหนึ่งทีนะ ปาบเอาหินไปกินเนี่ย15 ล้านเนี่ยแต่ซุยริวเหนียวจัดนะก็ยืนได้เนี่ยแล้วก็พี่นกเนี่ย ulti ไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บหนวดทะเลลึกเนี่ยไปกระตบไปที่ซุยริวเข้าไป3 damage เนี่ยแล้วก็แซ่เข้าไปอีกหนึ่งทีนะโบ๊ะเข้าไปหมื่นกว่าเนี่ยแล้วก็แซ่ไปอีกหนึ่งทีโบ๊ะทิ่มไปที่ตัวหลังเนี่ยตอนนี้ฝั่งน้องว่านเหลือ3ตัวเนี่ยแล้วก็ปลาหมึกก็เข้าไปไล่หัวเนี่ยเข้าสู่ turn ที่2เนี่ยผมก็ได้เปิดก่อนเนี่ยมาทลายพระสุธานี่ไงโบ๊ะเข้าไปนี่19 ล้านเนี่ยครับ แต่ว่าติดกระดูกแตกนะติดกระดูกแตกเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าไม่ตายนะไม่ตายเนี่ยแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยเข้ามาฟาดหนึ่งทีเนี่ยเข้ามา104 ล้านแล้วก็โดนระเบิดกระดูกแตกนะมามังกรเหินฟ้าจากซุยริวเนี่ยก็ต่อยสวนกลับมาเหมือนกันนะโหดอกนี้แรงจัดนะ24 ล้านเนี่ยผมก็ติดโล่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต่อยมา27 ล้านนะแล้วก็ติดโล่เหมือนกันนะเห็นนะยื้อกันไปยื้อกันมานะยังเอากันไม่ลงนะเหมือน damage ของโกของผมเนี่ยก็ปิดซุยริวของเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมมา test เพื่อแบบว่าจะได้รู้กันไงเผื่อบางคนแบบเฮ้ยเอาโกเฮ้ยฝั่งแม่งเหลือซุยริวตัวเดียวเว้ยเดี๋ยวเอาโกไปปิดแม่งดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวได้รู้กันนะครับว่าปิดได้หรือเปล่านะเพราะซุยริวมันไล่ต่อยเองได้นะมันไล่ ulti ของมันเองได้นะแล้วก็มาติดกระดูกแตกด้วยนะครับเห็นปะเนี่ยจะได้รู้กันไปเลยนะแต่ damage ซุยริวมันสุดจัดจริงเว้ยเพราะมันติด meta โคตรนานเลยแล้วก็มาทลายพระสุดท้ายหนึ่งทีนะปุ๊บ ปั๊บแล้วพอยิ่งมันไล่ต่อยนะเม็ดมันก็เด้งไงประเด็นอะแต่โกเนี่ยคือมันไม่มีเด้งเม็ดไงมันมีโล่จริงแต่มันไม่มีเด้งเม็ดนี่ครับจะได้รู้กันไปเลยนะครับว่าถ้าเราต่างฝ่ายต่างเหลืออย่างละหนึ่งตัวเนี่ยโกเค็ตสึเราจะปิดซุยริวได้ไหมและซุยริวของเขาจะปิดโกเค็ตสึเราได้หรือเปล่านะผมก็เลยมา test ก่อนนะแต่โกเค็ตสึผมเหมือนจะล่อแร่นะขนาดเป็นสาย HP นะตอนนี้เลือด23 ล้านนะเลือด23 ล้านยังโดนซุยไล่ต่อยเกือบตายนะหมัดทลายพระสุธาไปอีกหนึ่งทีนะโบกเข้าไปนะ18 ล้านเนี่ยตอนนี้ฝั่งซุยริวน้องว่านเนี่ยเลือดเหลือ3 เม็ดเนี่ยครับแล้วก็ไล่ต่อยหนึ่งทีมามันก็คือได้พาครับโอ้โหแรงจัดนะยิ่งต่อยยิ่งแรงครับ136 ล้านเนี่ยแล้วก็ต่อยมาที่ตัวหลัง44 ล้านนะแล้วก็ต่อยมาที่โกเค็ตสึผมแล้วก็ต่อยมาที่โกเค็ตสึผมอีกทีนะครับติดโล่เนี่ยโอ้โหเรื่องจัดนะแล้วก็หมัดทลายพระสุธานะตอนนี้ได้เดี่ยวกันสมใจเลยนะเอาหินไปแดกตับเข้าไปนะครับ19 ล้านนะแต่มันไม่ตายเว้ยแล้วมันก็ไล่ต่อยกลับมาเนี่ยแล้วมันก็ไล่ต่อยกลับมาอีกหนึ่งทีนะครับดูดิ โหแล้วเนี่ยแล้วมันก็โบกสะบัดมานะเพราะว่าลูกไฟหมดนะฝั่งผมก็ลูกไฟหมดเหมือนกันนะไม่มีลูกไฟเหมือนกันนะต่อยธรรมดาไปเนี่ยครับ <laughs> ไม่มีลูกไฟต่อยธรรมดามันก็ตบธรรมดาสวนกลับมานะครับนี่คือศึกดวลการต่อยธรรมดานะแล้วก็โบะต่อยธรรมดาไปโหเหมือนจะเอาลูกซุยริวไม่ลงว่ะรู้สึกว่าเราหลบได้นะยังไม่ตายนะตอนนี้เข้าสู่ turn ที่7แล้วนะก็ได้เวลาหมัดทลายพระสุธาเนี่ยบุกเข้าไปนะแล้วก็เอาหินไปบักเข้าไปหนึ่งทีนะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห7 turn นะเนี่ยเดี่ยวกันมา7 turn เนี่ยกว่าจะเอาลงนะนี่ขนาดโกผมปั้นสุดเนี่ยพลัง35 ล้านเลือดอยู่ที่23 ล้านเนี่ยยืดซุยนะครับนี่ขนาด1ต่อ1ยังนานขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของแบบ combo แล้วก็แบบทีมกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นขอบคุณน้องว่านด้วยนะครับที่มาจัดทีมให้ผมเนี่ยครับแล้วก็ขออนุญาต ใส่ทีมเต็มเนี่ยครับทีมเต็มของผมเนี่ยผมจะไป test กับลุงนะครับเพราะว่าผมใส่ซุยริวไว้ที่ทีมลุงแล้วนะครับแบบ combo นะครับก็คือผมจะเอาโกเค็ตสึเนี่ย combo กับซุยริวกันนะครับแล้วก็ไปแบบนี้นะผมจะเป็นอะตอมนะครับเป็นโกนะแล้วก็ไปแบบนี้เลยอ่ะ ซุยริวอยู่แนวหลังนี่คือ combo ระเบิดกระดูกแตกนะครับเดี๋ยวผมจะไป test กับซุยริวนี่ครับแบบทีมของฝั่งลุงนะครับปึ๊บมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ251 ล้านเนี่ยกดดวลเข้าไปนะปึ๊บมา เปิดสนามมานะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับถ้า combo กันมันจะโหดขนาดไหนนะ ปึ๊บไปเจอกับซุยริวปั้นสุดของ top เซิร์ฟนะครับอย่างลุง12นะครับแต่ว่าแบบเดี่ยวกันโหเมื่อกี้นี่กว่าจบนะ7 turn นะ7 turn นานจัดนะโอเคเปิดสนามมาแล้วนะฝั่งผมได้เปิดก่อนนะฝั่งลุงก็มีตัว buff speed เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าซุยริวเขาปั้นสุดนะพลัง50ล้านเนี่ยตัวเดียว50ล้านนะวิชาดาบแสงดาวครับจากตอมครับเปิดไปก่อนนะปุ๊ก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 เข้าไปนะ149ล้านเนี่ยแล้วก็ได้เวลาปุ๊บไปเลยลูกพ่อเดี๋ยวดิอย่าหน่วงนานเนี่ยมาแล้วนี่ครับมาทลายพระสุธานะครับเหยียบพื้นไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็โบกหินโบกโอ้ยรวมๆแล้วเป็น100ล้านอยู่นะครับอุ้ยกระบองเหล็กถึงก็ติดโล่นะครับขึ้นจิบโคยี่ทับซึมากิหนึ่งทีนะครับปึกปึกปึกโอ้ยเข้าไป274ล้านนะฟุบุกิเข้าไปซ้ำต่ออีกหนึ่งทีนะครับโอ้ยอีกเกือบ100ล้านนะรวมๆแล้ว400ล้านนะมาทลายพระสุธาเดี๋ยวโกเคสึครับไปปุ๊กกระทืบพื้นไปหนึ่งที21ล้านแล้วก็ฟาดไปหนึ่งที63ล้านนะครับดอกนี้โดนไป90ล้านนะครับแล้วก็ได้ละเสียงแห่งความหวังจากฝั่งของผมเนี่ยฟึ้ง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 เด้งเลือดแล้วก็พาเพื่อนไล่อันตีเนี่ยจังหวะนี้วิชาดาบแสงดาวครับไป ปาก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 โอ้โห347ล้านนะครับลุงยังโดนแรงจัดเลยนะอ่ะแล้วลาไปต่อเนี่ยเสียงแห่งความหวังจากคิงผมนะครับเด้งเรือพาเพื่อนไล่อันตีครับกริ้งเข้ามาโอเคจังหวะนี้แหละวิชาดาบแสงดาวปุ๊บ บุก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 อีก76ล้านเนี่ยครับเมลสกาติดโล่แล้วเนี่ยครับแล้วก็ซุยริวเข้าไปไล่ต่อยเนี่ยขึ้นจิบโคยี่ทาซึมกิครับไป โอ้โห106ล้านนะ106ล้านเนี่ยแล้วก็ระเบิดจู่โจมจากแทงท็อปปาสวนก็มาเสีย บุกเข้ามาเนี่ยแต่ว่ายังไม่เท่าไหร่นะยืนได้อยู่เนี่ยแล้วก็เสียงแห่งความหวังเนี่ยเด้งเลือดแล้วก็ไล่อันตีกลับมาเนี่ยจากฝั่งของลุงเนี่ยกริ้งเรียบร้อยมาซุยริวเข้ามาไล่ต่อยนะดอกแรกเนี่ยหนึ่งดอกนะโอ้โหแล้วก็โดนระเบิดไปหนึ่งทีนะตอนนี้โอเคผมโดนสะท้อนเนี่ยปืนใหญ่คำรามถล่มดาวเนี่ยโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ฉีดนะครับจากโบลองผม นี่ครับ474ล้านเนี่ยผมโดนแทงท็อปสะท้อนมานะเมื่อกี้ขึ้นจีบโคยี่ไปหนึ่งทีครับบุกบุกบุกเข้าไปโอ้โห193ล้านเนี่ยแล้วก็ซ้ำต่อจากฟูบุกิครับบุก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 โอ้โหเข้าไปอีก111ล้านถือว่าเอาเรื่องจัดแล้วแล้วก็ได้เวลาครับมาทลายพระสุธาไปที่แนวหลังบุก แล้วก็ปากฟาดหินเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหรวมๆแล้วมา50ล้านนะโดนกระดูกแตกไปนี่ครับเสียงแห่งความหวังจากคิงครับเด้งเรือพาเพื่อนล่างติไปยังหวะนี้ปิงวิงโอเคได้เวลาไปเลยลูกรักวิชาดาบแสงดาวทันจิโร่ปานวารีปาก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 โอ้โห217ล้านลุงนี่โดนหนักหน่วงเหมือนกันนะครับติดโล่ไป 2-3 ทีแล้วนะเมลสกานี่ทำท่าลุกแล้วก็ลุกลงไปนอนต่อนี่ครับแล้วก็คิงนะครับเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนไล่ตีมานะครับจากฝั่งของลุงนะครับแล้วมาไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยหนึ่งทีแล้วมาไอ้จ่อยก็ไล่ต่อยหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้ปุ๊บไป โอ้ยได้เวลาแล้วครับมามังกรเหินนะครับซุยริวฝั่งลุงต้องต่อยสวนกันมาโคตรแรงจัดนะโอ้โห196ล้านนี่ดอกแรกนะแล้วก็ต่อยมาอีก160ล้านแล้วก็ต่อยมาอีก179ล้านแล้วก็ต่อยมาอีก131ล้านรวมๆแล้วโดนประมาณ700ล้านอ่ะ <laughs> ซุยริวปั้นสุดพลัง50ล้านนี่มันเถื่อนนะทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปนะโกเกสึถึงปั้นสุดอะแต่ก็ไม่ได้แรงเท่าซุยริวนะเพราะมันไล่ต่อยเองได้นะครับโกเกสึมันไล่เองไม่ได้นะถ้าไม่มีคิงเนี่ยหรือไม่ได้ออกอันตินะดูขนาดเลือด20หลอดนะครับโดนไล่ต่อยชุดเดียวนะครับเลือดเหลือ7หลอดนะเมื่อกี้แล้วก็ซ้ำต่อนะครับ354ล้านจากทัตสึบุกินะครับซ้ำต่อจากฟุบุกิหนึ่งทีนะบุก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 เข้าไป63ล้านดอกนี้โดนเข้าไป500กว่าล้านเนี่ยกระบองเหล็กลุกขึ้นมาแต่ว่าติดสถานะเนี่ยแล้วก็ลงไปนอนต่อนะเหมือนจะง่วงแล้วลงไปนอนอีกทีเนี่ยปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากฝั่งลุงนะโบร้อนเนี่ยได้เวลาโดดขึ้นฟ้าฉีดมา โอ้ย418ล้านเยลลู่เยลลู่แรงจัดแรงจัดเนี่ยก็เสียงแห่งความหวังจากคิงนะได้เวลาเด้งเรือพาเพื่อนไล่อติอีกหนึ่งทีแล้วจากฝั่งของลุงเซิร์ฟ12ป มาครับซุยริวเขาไล่ต่อยดอกนี้76ล้านครับโกเค็ตสึผมเหลือเลือดขาวแค่2หลอดโอ้โหมาได้ต่อยคิงกูเกือบแตกว้าคิงเกือบตายลูกคุณเลือดแล้วก็เป็นหนึ่งเนี่ยแล้วก็ซ้อนกันไปหนึ่งทีดับเสียงของหว่างเนี่ยปุ๊บเด้งเลือดเด้งเลือดก่อนเด้งเลือดก่อนจะตายแล้วคิงเด้งเลือดก่อนโอเคเด้งเลือดมาหน่อยหนึ่งก็ยังดีลุ้นม่วงทำงานครับจังหวะนี้ครับได้เวลาครับมาสลายพระสุธาจากโกเค็ตสึครับเหยียบพื้นไปหนึ่งที25ล้านแล้วก็ซ้ำไปอีกหนึ่งที29ล้านครับไปปุ๊บแล้วก็ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบล้อของผมครับโดดขึ้นฟ้าไปแล้วก็ฉีด196ล้านนะฝั่งลุงเหลือ4ตัวนะครับซุยริวไม่มีลูกไฟนะโบกสะบัดไปหนึ่งทีที่แทงท็อปนะครับแล้วก็โดนมาครับระเบิดจู่โจมนะครับจากฝั่งของลุงป๋าส่วนกลับมานะโอ้ย135ล้านโอ้โหซุยโกติดโล่กันเลยทีเดียวนะครับโกติดโล่นะทำเป็นเล่นไปนะจริงๆล่อแร่ตั้งแต่ซุยริวเขาไล่ต่อยแล้วนะครับเพราะแรงจัดนะเมื่อประกาศลุกขึ้นมาก็ลงไปนอนต่อนะครับวิชาดาบแสงดาวจากตอนหนึ่งทีครับไปปุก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 4ตัวโดนมัน136ล้านนะติดบวกขยี้ไปเนี่ยแล้วก็ได้เวลาไปเลยลูกพ่อปุ๊บ หมัดทลายพระสุธาปุกเหยียบพื้นคู่100ล้านว่าดอกนี้แรงจัดว่ะแล้วก็ปาหินอีก100โอ้โห2ทีรวมแล้ว200ล้านนะครับคือจีโบคยีทัศมุกิไปอีกหนึ่งทีครับปุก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 เข้าไป158ล้านนะครับแล้วก็ฟูบุกิได้เวลาซ้ำต่อนะครับกึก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 เข้าไป73ล้านนะครับแล้วก็ได้เวลาโอ้โหพาพังจอมาว่างหมัดทลายพระสุธานะครับดอกนี้37ล้านแล้วปาหินไป43ล้านนะครับโอ้โหแทงท็อปเกือบแตกนะแทงท็อปเกือบแตกนะครับเสียงแห่งความหวังจากคิงนะครับเด้งเรือพาเพื่อนล่างตีไปครับฟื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 บโบเข้ามาไปเลยลูกพ่อวิชาดาวแสงดาวปานวาลี โอ้โห166นะครับโบล้อตายแล้วเนี่ยครับโบล้อฝั่งลุงตายนะตอนนี้ฝั่งลุงเหลือเพียง3ตัวเท่านั้นเนี่ยครับแล้วก็เสียงแห่งความหวังนะครับได้เวลาเด้งเรือพาเพื่อนล่างตีครับมีโอกาสก็ต้องซ้ำให้หนักนะครับไปเลยปุ๊บวิชาดาวแสงดาว โอ้โห78ล้านนะครับซุยริวฝั่งลุงกับแตกนะซุยริวฝั่งผมเข้าไปไล่ต่อยหนึ่งทีนะครับคือเจโบชิยี่นะครับไป โอ้โห131ล้านนะติดโล่แล้วนะครับแนวหลังของลุงติดโล่นะครับแต่ปาส่วนก็มาแทงเท้าครับซุยยาเข้ามานะครับ19ล้านนะแต่ยืนได้อยู่ครับแล้วก็เสียงให้ความหวังจากคิงฝั่งลุงนะครับเด้งเลือดพาเพื่อนแรงตีนะจังหวะนี้ต้องรีบเด้งเลือดให้กับซุยริวก่อนเลยนะซุยริวจะแตกแล้วต่อยสวนกลับมาหนึ่งทีครับพุกแล้วก็โดนมาครับผมโดนสะท้อนไปนะว่าแทงทองเขายังไม่ตายนะครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากบนล้อครับโดดขึ้นฟ้าฉีด โอ้โห162ล้านนะครับ162ล้านแนวหลังนะครับไม่มีโล่แล้วนะครับดาวลาทัศน์เมื่อกี้ของผมครับปุกปุกปุกเข้าไป137ล้านตอนนี้ล่วงนะครับเหลือซุยริวตัวเดียวครับแล้วก็ซ้ำต่อนะครับจากฟูบุกิทางติดไม่ย่อท้อจากซุยริวนะครับจังหวะนี้ไปปึ๊บซุยริวเข้ามาไล่ต่อยโอ้โห80ล้านแล้วก็ไล่ต่อย154ล้านโอ้โหแรงจัดเนี่ยรุนแรงจัดมาแล้วก็ได้เวลาแล้วครับมามังกรเหินมาครับซุยริว50ล้านไล่ต่อยสวนก็มา150ล้านนะครับดอกนี้ผมโดนไปติดโล่3ตัวแล้วไล่ต่อยแนวหลัง115ล้านแล้วก็ต่อยแนวหน้าแต่ว่าติดโล่แล้วก็ต่อยแนวหน้าแต่ว่าติดโล่เนี่ยครับโอ้โหถึงกับเด้งเลือดม่วงกันเลยทีเดียวนะครับเด้งเลือดมานะเพราะว่าเขาใส่เป็นพลังแฝงที่แบบว่าพอขยับแล้วอ่ะ พอเคลื่อนไหวเลือดจะเด้งเนี่ยครับแล้วก็ทัศน์เมื่อกี้ซ้ำมาอีกหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็บองเหล็กลุกขึ้นมานะครับติดสถานะแล้วลงไปนอนต่อเนี่ยแล้วก็ลุกมาปั่นหนึ่งทีนะกรีดเข้ามาเนี่ยแล้วก็ฟันธรรมดานี่ธรรมดานี่เอากระบองมาไล่ฟันดาบบ้าหรือเปล่าเอาดาบฟันมาฟันหน้าไปหนึ่งทีนะเมื่อกี้ปุ๊บไป หน้าแหกเลยนะแล้วก็หมัดทลายพระสุธาจากโกคือปุ๊บเหยียบพื้นไปนะว่าเอาหินไปปุ๊บเอาหินไปหูดอกนี้เอาหินโดนหินโดนหินเรียบร้อยเย้ ตอนนี้เราก็ได้ลองทั้งหมด 3 แบบแล้วนี่ครับไม่ว่าจะเป็นแบบ1ต่อ1นี่ครับแล้วก็แบบ combo แล้วก็แบบทีมนี่ครับ สรุปแล้วนะผมจะเอ็นเอียงไปทางซุยริวมากกว่านะเพราะมันไล่ ulti เองได้นะทุกครั้งที่มันไล่ ulti เนี่ยมันก็เด้งเลือดม่วงด้วยนะครับแล้วก็มีไม่ย่อท้อด้วย ถ้าสมมติว่าไปเจอฝั่งไหนที่ไม่มีโกเค็ตสึเนี่ยมันก็ได้เปรียบครับมันก็ไล่ต่อยเรื่อยๆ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 เนี่ยจนตายมันต่อยจนตายอ่ะซุยริวอ่ะเห็นไหมนี่ขนาดผมไป6ยังโดนซุยริวสวนกลับมาคือแทบตายอ่ะผมคิดว่าโกเค็ตสึน่าจะสู้ซุยริวไม่ได้นะครับถ้าปั้นสุดนะครับแล้วก็เดี่ยว1ต่อ1กันนะผมก็เกือบแตกเหมือนกันนะโดนซุยริวไล่ต่อยนะกว่าจะปิดได้ก็7 turn เหมือนกันนะผมคิดว่าซุยริวเก่งกว่าโน1 100%ติด meta เป็นปีอ่ะซุยริวอ่ะแม่งเก่งจริงเนี่ยก็ประมาณนี้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับเอาจริงนะผมก็อวยไปทางโกเค็ตสึเนี่ยเพราะว่าซุยริวเนี่ย ถ้าเจอแฟดเนี่ยมันก็ไล่ ulti ไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ในส่วนของโกเค็ตสึเนี่ยถึงเจอแฟดเนี่ยก็ยังสามารถสร้างโล่อมตะได้อยู่นะครับนี่ก็คือความโกงของเจ้าโกเค็ตสึเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยระหว่างโกเค็ตสึกับซุยริวตัวไหนเก่งกว่ากันจริงๆ <laughs> ผมคิดว่าโกเค็ตสึดีกว่าเยอะเลยเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม